ฮ่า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  เจ้า คุณผู้ชมเห็นนี่ไหม คุณผู้ชมเห็นนี่ไหม ฮ่า ฮ่า Construction ภาคใหม่นะครับคุณผู้ชมครับแม่ มันมาแล้วครับผมมันกลับมาแล้วโอ้โห มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้วและนี่ก็คือ Construction Simulator ภาคใหม่แล้วกันนะเป็นภาคมือถือนะไม่ใช่ภาค Construction 2022 เป็นภาค PC นะไม่ใช่นะ เป็นภาคมือถือสำหรับคนที่เล่นมือถือและวันนี้มันก็มาถึงครับผมตอนนั้นมันออกภาค 3 มันออกปี 2000 น่าจะ17 18 นี่แหละคุณผู้ชมประมาณนั้นอ่ะ คือผมก็ลืมกันน่าจะ17มั้ง2017 ประมาณนั้นนะผมก็ ลืมเหมือนกันเพราะว่ามันนานมากโอ้โหแล้วกระโดดมาภาค 4 นี่ 2024 เลยนะครับโอ้โหหลายปีมากนะผมภาค 2 เนี่ยภาค 2 กับภาค 3 ห่างกัน 2 ปีนะ คือเอาจริงๆเขาเอาเวลาไปพัฒนาภาค PC นั่นแหละแต่ PC มันก็พัฒนายังไม่ค่อยดีเลยมึงออกภาคมือถือแล้วนะพี่เนาะโอ้โห ก็อยู่ในเพจ Construction แท้ๆนะครับผมจะมีเครื่องหมายสีฟ้าติ๊กถูกเครื่องหมายนี้นะครับผมก็ถ้า เอาจริงมันก็ไม่มีเพจไหนปลอมหรอกนะครับผมเขาไม่ปลอมกันหรอกนะครับผมผู้ติดตาม 160,000นะครับผมผู้ชมก็ สามารถไปดูกันได้นะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาเปิดดู วิดีโอนะครับผม Construction Simulator กำลังจะมาถึง ใน Nintendo Switch แล้วก็อุปกรณ์มือถือละกันนะครับคุณผู้ชมครับนะมาเดี๋ยวต่อนะครับก็ อันนี้ใครแจ้งเตือนมาวะเนี่ยโอ้โหใจเย็นดิพี่แม่ ก็เดี๋ยวก็นะมันเสียงดังกันไปหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมจะพามาอ่านนะครับคุณผู้ชม แฟนๆของการก่อสร้างและเคลื่อนที่ใกล้ถึงเวลาที่จะกลับมา ที่จะกลับไปทำงานแล้วนี่ สำรวจป่าทิวซอสและอ่าวของแผนที่นิยายที่จะได้รับแรงบันดาลใจจาก ภูมิทัศน์ ของแคนาดาแบบนี้อยู่ประเทศแคนาดานะครับคุณผู้ชมครับและสัมผัสแคมเปญการก่อสร้างที่กว้างขวางที่ไม่เหมือนใครสำหรับแต่ละสถานที่ที่มีความท้าทายพิเศษ ที่คุณต้องเอาชนะกับอาณาจักรการก่อสร้างที่เติบโตขึ้นของคุณโอ้โหพี่ไปเอาคำมาจากไหนด้วย คาดหวังการกลับมาของแบรนด์และเครื่องจักรที่คุ้นเคยไว้ แบรนด์และเครื่องจักรที่คุ้นเคย คำว่าแบรนด์และเครื่องจักรที่คุ้นเคยเนี่ยคุณผู้ชม ผมเดาได้เลยว่า รถคันเดิมนะครับผม <laughs> รถคันเดิม นะโอ้โหเครื่องจักรที่คุ้นเคยแบรนด์และเครื่องจักรที่คุ้นเคยจากพันธมิตรที่มีใบอนุญาตของเราอ๋อก็คือเขาซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วนะครับผมก็การที่จะเอารถมาเล่นในเกมนี้ก็ ผู้พัฒนาเกมนี้จะต้องไปซื้อลิขสิทธิ์นะครับผู้ชมไม่ใช่ว่าจะเอามาลงแบบแล้วมาติดโลโก้นี่ไม่ได้นะครับผู้ชมครับมันไม่ได้นะทำแบบนั้นไม่ได้ เนี่ยแบรนด์นี้ก็ประมาณนี้แหละเครสอะไรแคทเทอร์บิล่านะครับผม นะ คุณสามารถตั้งตารอ จะขยายธุรกิจ ที่จะขยายธุรกิจของคุณด้วยเครื่องจักรและยานพาหนะที่แบรนด์ จากแบรนด์ที่เพิ่ม เอ้ย อะไรเพิ่มอะไรที่เพิ่มอ๋อเพิ่ม ทำไมเขาไม่เขียนว่าเพิ่งเพิ่มอ่ะเพิ่งเพิ่มอ่ะเพิ่งเพิ่มก็เพิ่งเพิ่มครับคุณพี่ครับนะ เข้ามาอย่าง ICF อ๋อมีแบรนด์เพิ่มเข้ามา3แบรนด์นะครับคุณผู้ชมครับ หลายๆคน ที่อยากรู้ว่า เกมนี้มีรถใหม่หรือเปล่าหรือว่ามีแค่รถเก่าก็อันนี้คือคำตอบนะครับก็ มีรถเพิ่มเข้ามา3แบรนด์นะครับคุณผู้ชมครับ สแกนเนียก็เพิ่มเหรอ Construction Simulator 4 จะเปิดตัวในวันที่ 28 พฤษภาคม 2024 สำหรับ Nintendo Switch และอุปกรณ์มือถือสามารถซื้อล่วงหน้าได้แล้วใน Nintendo Switch และ Apple Store การลงทะเบียน ล่วงหน้าสำหรับ Google Play จะติดตามมาเลยเนี่ยก็คือ App Store อ่ะ ผมซื้อไปแล้วมันราคา 199 บาท App Store ลงแล้วนะครับแต่ว่า Google Play ยังไม่ลงนะครับคุณผู้ชมครับ เรามาติดตามชมวิดีโอกันได้เลยครับผม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูวิดีโอเต็มๆนะครับอันนี้วิดีโอเปิดตัวเกมนะเปิดตัวเกมไม่ใช่วิดีโอ ไม่ใช่วิดีโอแนะนำหรือว่าอะไรวิดีโอเปิดตัวเกมไป ดูกันได้เลย ปึ๊บ โอ้ยภาค 4กว่าติดลิขสิทธิ์คุณผู้ชมขออนุญาตนะ เพราะว่า มันเคยติดลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาตเอาดูแค่ภาพพอ โอ้ดูมีการก่อสร้างดูแผนที่นี่โครงการถนนหมู่บ้านลาดยางโอ้ยขุดดูมันขุดบนหญ้าเลยเนี่ยเนาะโอ้หญ้าไม่มีสักต้นเลยเหรอพี่แต่ภาพสวยนะถ้าอยู่ในคอมนี่ดีมากเลยนะ โอ้ยจบแล้ว Get to นี่ครับ โอ้28นี่ครับนี่ครับ iPhone iPad นี่ไงเห็นไหม iPhone iPad ดูดิ iPhone iPad Android นะครับผม iPad ก็รองรับนะ แต่ Mac รู้สึกว่าจะไม่นะครับโอ้โหอยากให้ลง Mac จริงๆว่ะ ผมอยากให้เอาภาคนี้ลง PC มากเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มแสงนะเนาะคุณผู้ชมนะ ดูดิเดี๋ยวพาดูนะครับ อันนี้เป็นการยกมาวางโอ้โหมันก็ไม่น่าสนใจแต่ผมคิดว่าเป็นงานใหม่นะครับโอ้ยแบบสวยดีนะครับคุณผู้ชม ผมว่ากราฟิกคล้ายๆคล้ายๆกับภาค3เลยนะ <laughs> คล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆจริงๆผมยังไม่จบนะยังไม่จบ เดี๋ยวเราพาไปดูต่อเดี๋ยวพาไปดูรูปต่อดูดิ นี่ครับ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เขาจะมี teaser ออกมาก่อนนะว่า อันนี้คืออะไรนะครับผมอันนี้นี่เขาตอนแรกเขาออกภาพนี้มาเฮ้ยผมตกใจผมนึกว่าจะออก map ใหม่ไม่ใช่นะครับผมเขาบอกว่าให้เดานะครับ จะออก map ใหม่เหรอเฮ้ย ก็ไม่ใช่แล้วเราออกภาพนี้มาเอ้ยเป็นเลข4มีเลข4นะครับผมมีเลข4ด้วยเอ๊ะจะออกภาคใหม่หรือว่าอะไรนะครับผมสุดท้ายก็เขาก็ปล่อยวิดีโอนี้มาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ผมจะพาคุณผู้ชมไปดู อันนี้เราดูแล้วนะ นี่เราดูแล้วเนาะ ก็เมื่อก่อนช่อง TayLor Excavator นะครับ ผมจะไปถ่ายช่องนี้นะคุณผู้ชมผมจะลงช่องนี้นะ ผมจะลงในช่องนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Construction ภาคใหม่นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามได้นะเป็นวิดีโอของผมเองนะจริงๆผมอยากทำงานตลาดมากเลยนะคุณผู้ชมครับผมอยากไป Construction ก็มีนะครับในเกมฟาร์มก็
ค่อยไปค่อยๆออกไป
จะไปถ่ายในช่องนี้แล้วกันนะครับผม นี่คือสมัยก่อนผมก็ถ่ายในช่องนี้แหละนะครับผมดูดิ สมัยก่อนตอนนี้ก็เล่นเกมฟาร์มนะก็ช่องนี้ก็ลงเกมฟาร์มเลยผู้ติดตาม 200,000 นะเมื่อก่อนผมลงเกมนี้แหละนะครับเห็นไหม สมัยก่อนผมลงภาค3นะครับ
โอเคผมสวัสดี จะลัดมาเลยเหรอใจคอโอ้โห โอ้ถึงเลย <laughs> ลัดมาถึงเลย โอ้สุดยอดเลย
สมัยก่อนผมก็เล่นเกมนี้แหละ
เจ้าแคทนี่มันขาย200,000กว่าเลยนะ ถ้าฝนตกแรงก็ไม่น่าได้แถมนะครับ แถมชดเชยที่เราเดินมาไงนะครับผมตอนแรกว่าจะแถมนะครับผม โอเคเราเอา กวด
สมัยก่อนผมก็ลงช่องนี้นะแต่ว่ามัน มีอีกวิดีโอหนึ่งนะที่เขาลงใน อันนี้คือหน้า Apple Store นะครับคุณผู้ชม199 บาทนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับ199 บาทนะครับผม คาดว่าจะออก วันที่ 28 พฤษภานะครับ199 บาทเองนะครับใครอยากซื้อไปซื้อได้เลยแต่ว่าในต้องบอกก่อนว่าใน Android ยังไม่มีนะครับใน Android ยังไม่ลงนะต้องบอกไว้ก่อนอย่างนี้นะคุณผู้ชมใน Android ยังไม่ลงนะครับผม ก็จะมีรูปนะรูปเราไม่สามารถที่จะดูได้นะก็ดูได้แค่นี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปเป็นแบบว่า เป็นรถนะครับผม อันนี้เป็นรถนะครับ ที่จอดเรียงกันสังเกตว่าจะมีแค่รถเดิมนั่นแหละคุณผู้ชมนะ พวกแคทพวกลิฟแฮร์พวกซานี่เอ้ยพวก JCB อะไรนี่น่าจะยังไม่มาเอ้ยแต่ผมรู้สึกว่าภาพสวยกว่าภาค3นะเนี่ย ภาพสวยขึ้นนะเนี่ย ผมอยากให้ลง PC มากเลย อยากเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบกราฟิกสวยๆนะไม่อยากเล่นบนมือถืออะไรประมาณนี้แต่ว่าผมก็จะเล่นบนมือถือให้คุณผู้ชมได้ดูกันแหละ นะครับผมดูรูปภาพไปนะครับอันนี้ใน Apple Store นะซึ่งใน iPhone ของผมผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เฮ้ยผมลงรูปไว้อยู่ ผมลงรูปไว้อยู่ แล้วมันมีอีกภาพหนึ่งนั่นก็คือเหมือนมันจะเล่นออนไลน์ได้นะครับ มันมีวิดีโอตรงไหนวะอันนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยว อันนี้เป็นเดี๋ยวอันนี้เป็นวิดีโอที่อยู่ใน store นะในคอนโซล ผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เปิดเบาๆดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมนี่เห็นไหมมันขับได้สองคันเห็นไหมคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับเดี๋ยวดูไปก่อนเนี่ยเห็นไหมดูเห็นไหมเครนสองคันเนี่ย ขยับด้วยกันเห็นไหม ชัวร์ครับผมว่า 100% ครับว่าเล่นออนไลน์ได้นะครับ สังเกตได้เลยนะครับ สังเกตได้เลยนะสังเกตได้เลยนะอันนี้ขับไปครับเลี้ยวไปไม่มีอะไรครับขับคนเดียว สังเกตได้เลยนะครับถ้า เนี่ย อันนี้มันยังเห็นไม่ชัดอยู่ดีเนาะอันนี้เป็นการซื้อรถนะเฮ้ยรถคันนี้มาใหม่นี่ว่าที่อยู่ใน รถรุ่น W โอ้ยกกวางวันนี้กังหันลมเหรอเนี่ย นี้ก็ยังคนเดียวอยู่ อันนี้มาเนี่ยนะเห็นไหม สังเกตได้ว่ารถคันนั้นมันจะขับมันจะเทปูนไปนะครับมันจะเทหินแล้วรถบดก็วิ่งตามเห็นไหม นี่เห็นไหมรถแคทอุ้ยแท็กแคทสวยจังวะ 349F คันเดิมน้องรักผม <laughs> คันเดิมเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าเคนก็จะยกปูนมาแล้วรถปูนก็เทปูนไป อันนี้คือเป็นวิดีโอที่อยู่ใน store แล้วกันนะครับใน App Store นะอันนี้คือหน้าการเล่นเกมของจริงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ Android เฮ้ยเปิด Mac ฮะเปิด Mac Store เพื่อดาวน์โหลดอ๋อ โอ้ Mac ก็เล่นได้อ๋อโอเคผมมีเครื่อง Mac อยู่พอดีนะครับแม่เดี๋ยวผมเล่นใน Mac ให้ดูก็ได้นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เดี๋ยวผมไปพาไปส่องกลุ่มด้วย เดี๋ยวลองหา Construction Simulator 4 Android ไหมมีไหม มีหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้นี่ไงโอ้นี่เป็นรูปภาพเลยโคตรสวยเลยเนี่ยดูดิ โอ้ผมน่าจะมาเซฟเอาในนี้เนาะ โอ้สวยมากสวยมากคุณผู้ชมดูดิดูภาพดิ อ๋อเพ ไอเพคืออะไรอ๋อวิดีโอไงอ๋อนี่คือยี่ห้อรถเขานะครับ อ๋อ Nintendo Switch ไอ Android ต้องบอกไว้ก่อนว่า Android จะตามมาที่หลังนะครับตอนนี้คือยังไม่สามารถโหลดใน Android ได้หรือยังไม่สามารถซื้อใน Android ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปส่องในกลุ่มหน่อยปะ กลุ่ม พาไปส่องในกลุ่มหน่อยปะ นี่คือกลุ่มของเรานะครับ นี่เห็นไหมผมซื้อเรียบร้อยแล้วนี่คือภาพ เป็นภาพที่ ผมซื้อไว้ไง ภาพที่อยู่ใน App Store นะครับที่ผมกดซื้อไว้ นี่เลยครับผม นี่โอ้โห เดี๋ยวไปแก้ภาพไม่แก้ไขภาพให้ใหม่ก่อน อันนี้หมุน <laughs> เดี๋ยวแก้ไขภาพให้ใหม่อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ โอ้โหดูดิ น่าเล่นเนาะ อันนี้เป็นวิดีโอที่ผมแคปในจากหน้าจอมือถือนะครับ เล่นออนไลน์ได้นะผมคิดว่าเล่นออนไลน์ได้นะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็จะแชร์ลงกลุ่มนี้ด้วยนะครับ อ๋ออะไรภาค 4ผมรับสมัครคนขับ10 ล้อ 5 คน <laughs> สุดยอดได้เลยเห็นไหม เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์หน่อยปะ รถก็มีแต่รถเดิมๆหรือเปล่ามีรถใหม่อยู่ครับนี่ผมก็บอกว่ามีรถใหม่อยู่นะครับผมมีแต่ว่าไม่เยอะนะครับผม น่าจะเล่นออนไลน์ได้นะครับใช่นะผมว่าใช่นะเล่นออนไลน์ได้นะครับผม เพราะว่า คือผมก็คิดว่าน่าจะเล่นได้นะ เกมนี้ต้องเสยตังค์ ซื้อใหม่ <laughs> เสยครับเสย ต้องกลับมารันวงการแล้วมั้งนะครับผมนี่ โหมีคน อันนี้มีคนแชร์มานะครับ สุดยอดมากเลยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันวันที่28 พฤษภานะครับคุณผู้ชมครับในมือถือนะครับมือถือที่ผมจะอัดก็คือนี่แหละ นะครับผมหรือไม่ก็อัดใน Mac เนาะคุณผู้ชม อัดใน Mac จะได้ภาพที่คมกว่าสวยกว่านะเพราะว่าผมมีเครื่อง Mac อยู่นะครับผมไม่รู้ว่า Mac มันจะเล่นยังไงนะแต่ก็ part แรกๆก็อาจจะเล่นในมือถือก่อนนะครับผมมันจะได้ไม่ต้อง spoil กันไปเจอกันใหม่ครับสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับผม